ถ้าหากเราคิดว่าเราจะทำประโยชน์ ในโลกนี้และโลกหน้าเราจะต้อง มีความคิดของเราอีกแบบหนึ่ง การที่เราเกิดมาครั้งหนึ่ง ลองนึกย้อนกลับไปดูในครั้งพุทธกาลหรือปฐมกาล ปฐมโพธิกาล หรือมัชฌิมโพธิกาล เราลองย้อนกลับไปดูการเกิดขึ้นมาเป็นโลกใบนี้ขึ้นมาเนี่ย อาหารการกินเราอยู่กันยังไง เรากินอะไรกันเป็นอาหารการกิน เรามีความรู้ในการศึกษาเล่าเรียนไหม ทำไมเราต้องมาเกิด ทำไมเราต้องมาเกิดในยุคแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคมา มันเกิดมาด้วยอะไรมันถึงได้เกิดเกิดมาด้วยบุญ บุญมันกรรมมันทำมานำมาเกิด อย่างไหนเกิดสมัยเกิดขึ้นมายุคแรก เขาไม่ต้องทำมาหากิน เสื้อผ้าเขาไปเอาตามป่า อาหารการกินก็ไปเอาตามป่า เกิดขึ้นมายุคแรกๆนั่น เขาเรียกว่ากินง้วนดิน กินกันไปกินกันมาด้วยความโลภ บางคนก็หอบมา หาบมา ด้วยความโลภเมื่อคนแสดงความโลภขึ้นมา สิ่งของเหล่านั้นก็หมดไปนั่น ง้วนดินนั้นก็หมดไป พอหมดไปก็หาของกินใหม่ หาอะไรมากิน เอาผลไม้ ที่เขาเรียกว่าข้าวสาลีมากิน อันนี้ก็เกิดความโลภขึ้นมาอีก พอเกิดความโลภขึ้นมา บัดนี้ ก็เลยต้องหาคนมาเป็นผู้จัดการผลประโยชน์ ในทรัพย์สมบัติ ของอาหารการกิน จะหาคนเช่นไร มาเป็นคนจัดการผลประโยชน์บัดนี้ คนที่จะต้องเสียสละ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน คนที่จะมาจัดการผลประโยชน์ ต้องไปหาคนมาจัดการผลประโยชน์ มาแบ่งปันผลประโยชน์ ก็แบ่งปันที่ไร่ที่นาที่สวนที่เก็บผลหมากรากไม้ นั่น นี่คือจัดการผลประโยชน์ เมื่อมีการจัดการผลประโยชน์บัดนี้ เมื่อเขาแบ่งให้แล้วไม่พอได้บัดนี้ ก็ ความโลภมาอีก ไปเอามาหมดเลย ทั้งลูกอ่อนลูกแก่เถาวัลย์ ผลไม้ที่มันเป็นเถาเอามาหมด ทั้งเถามัน เมื่อความโลภมันเกิดขึ้นมาอย่างนั้นก็ต้อง ทำยังไงต้องจัดคนเฝ้า จัดคนเฝ้าก็ต้องมีการเสียเบี้ยหวัด จับจ่ายเบี้ยหวัดให้กับคนที่จัดการผลประโยชน์ นี่ ก็เลยเกิดเป็นเผ่าของผู้จัดการผลประโยชน์ ของโลก อาหารการกินในครั้งในปัจฉิมโพธิกาล สุดท้ายมาก็เลยต้องมีผู้จัดการผลประโยชน์ เพราะเราเกิดขึ้นมาแต่ละยุคแต่ละยุค เรายอมรับผู้จัดการผลประโยชน์ไหม ถ้าหากเราไม่ยอมรับผู้จัดการผลประโยชน์เราก็หนีออกไปจากถิ่นตรงนั้น จากที่ตรงนั้น เราเกิดมานี่เราต้องมีผู้จัดการ ถ้าเราเกิดมาไม่มีผู้จัดการ มันจะมีลมหายใจอยู่ได้ทุกวันนี้ไหม เอาอย่างคลอดแล้วแม่คลอดแล้วทิ้งไว้เลยนี่ มีแต่หมาจะเอาไปกิน ไม่มีทางที่จะโตขึ้นมาได้ทุกวันนี้ แต่ที่มันโตขึ้นมาทุกวันนี้เพราะพ่อแม่ทนุถนอมมาอย่างดีเยี่ยมนะ มันถึงได้มีลมหายใจมาถึงทุกวันนี้ ถ้าแบบลูกสัตว์ป่าอย่างลูกเสือลูกช้างลูกอะไรต่ออะไรนี่ เกิดมาแล้ว อย่างช้างนี่โหน่าสงสารนะช้างนี่เกิดขึ้นมานี่ เป็นสัตว์ที่น่าสงสารที่สุด เกิดมาเป็นถุงใหญ่ น้ำหนักประมาณ70 60 70 โล แล้วมันเป็นถุงมันไม่ขาด คลอดออกมาแล้วถุงไม่ขาดไม่ขาดก็เตะกันเลย แม่มันก็เคี่ยจนกว่าถุงมันจะขาดพี่เลี้ยงก็เคี่ยจนกว่าถุงมันจะขาดอูกิ้งไปเป็นไร่ที่เรียบไปเป็นไร่เลย ช้างนี่ อาจารย์เคยไปเห็นที่มันเกิด เคยเห็นที่มันเกิดหลายครั้งแล้วช้างโอ้โหน่าสงสาร หญ้านี่เรียบ เหมือนกับเอารถไถๆเลย มันเขี่ยลูกให้มันกิ้ง กิ้งไปถุงขาดแล้วบัดนี้ก็ลุกขึ้นมาได้งึงงักงึงงักเตะส่ง <laughs> เขี่ยส่งโอ้ กลัวมันจะยืนได้เนี่ยโอ้ยโดนเตะไปไม่รู้เท่าไหร่นะช้างนี่ มันนึกถึงการปฏิบัติของพระเณรครูบาอาจารย์ ที่เข้าไปอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์ต่างๆซ้ายก็ไม่ไปขวาก็ไม่ไปข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไปให้หยุดอยู่กับที่ มันง่ายด้วยเหรือที่จะหยุดอยู่กับที่นี่ มันไม่ง่ายเท่าไหร่นะที่จะหยุดอยู่กับที่นี่ โอ้ดูลูกช้างมันเกิดแล้วนึกถึงภาพที่ตัวเองเข้าไปอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์ โอ้โหกว่าจะผ่านพ้นมาได้ กว่าจะรอดออกมาได้นี่ ไม่ตายก็คางเหลืองไปอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์สมัยก่อน ไม่ได้โออย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้โอไว้ตลอดพูดเสียงดังก็ไม่ได้